สร้างรายได้จากการออกแบบสมุดขาย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปออกแบบสมุดบัญชีกันนะครับ เริ่มจากที่ผมเข้ามาที่เว็บไซต์อย่าง Canva นะครับ แล้วก็มาเลือกตารางครับ จากนั้นผมจะทำการเพิ่มคอลัมน์ครับ แล้วก็ขยายออกไปให้ดูสมดุลครับ ต่อไปก็ทำการเพิ่มแถวครับ ด้านบนนะครับเราก็ใส่หัวข้อลงไปนะครับ ปรับให้อยู่ตรงกลางครับ ช่องนี้จะให้เขียนชื่อครับ จากนั้นก็ทำการปรับแต่งตารางหน่อยนะครับ ก็จะได้ตัวอย่างมาแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเราจะทำหลาย ๆ หน้านะครับ เราก็มันร้อยหน้า ร้อยยี่สิบ หน้าครับ จากนั้นมาที่ KDP Cover นะครับ เพื่อคำนวณขนาดหน้าปกของเรา เราก็กรอกข้อมูลของสมุดของเราลงไปนะครับ เราทำกี่หน้าเราก็ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นกดคำนวณครับ เราก็จะได้ไซส์ของหน้าปกสมุดของเราออกมาครับ เราก็กลับไปที่ Canva เพื่อออกแบบหน้าปกครับ เราก็ดาวน์โหลดนะครับเทมเพลตที่เราคำนวณมาเมื่อสักครู่นี้มาออกแบบหน้าปกด้านหน้าด้านหลังนะครับ ให้เรียบร้อย แล้วเซฟทั้งหมดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ครับ จากนั้นนำไฟล์มาอัปโหลดครับ กด Create ใส่ชื่อสมุดของเราลงไปนะครับ กรอกรายละเอียดของสมุดของเรา เลือกหมวดหมู่นะครับ และใส่ keyword ให้เรียบร้อย ตั้งค่าประเภทสมุดของเราให้เรียบร้อยนะครับนำไฟล์สมุดของเราและหน้าปกนะครับมาอัปโหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ครับ ตั้งราคาของสมุดเราให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดเผยแพร่ครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็มีสมุดลงขายบนเว็บไซต์อย่าง Amazon นะครับ ถ้าใครอยากเรียนรู้เคล็ดลับที่ผมใช้ในการออกแบบสมุดลงขายบนเว็บไซต์อย่าง Amazon นะครับ โดยที่เราไม่ต้องผลิตสมุดเองเลยครับ สามารถไปเจอกันที่คอร์สเรียนเสกดอลลาร์จากอากาศได้เลยนะครับ